ราคาทองของบ้านเราไม่เปลี่ยนแปลงค่ะ ทองคำแท่งค่ะวันนี้รับซื้อ 23,900 ขายออก 24,000 นะคะเท่ากับวันเสาร์เลยส่วนทองรูปพรรณค่ะรับซื้อ 23,558 ขายออก 24,400 บาทนะคะแนวโน้มของทองคำในรอบปี 2556 ปีมะเสงนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็น สิ่งที่นักลงทุนต้องจับตาเป็นพิเศษเพราะว่าเขามีการคาดการณ์เหมือนกันว่าความผันผวนของทองคำนั้นจะมีสูงนะคะขึ้นลงทีหลายสิบเหรียญการทำกำไรก็อาจจะมีโอกาสมากขึ้นในช่วงของความผันผวนนะคะ เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็ต้องมีการปรับกลยุทธ์ให้ทันท่วงทีกับการลงทุนในทองคำด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในรอบสัปดาห์นี้โอกาสที่ราคาทองจะมีการปรับตัวลดลงมีสูงกว่าขึ้นไหมนะคะไปสอบถามผู้ชำนาญการด้านนี้เลยนะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหารของบริษัท ClassicGoldFutures นะคะอยู่ในสายแล้วกับคุณณัฐธีจุฑาวรากุลค่ะคุณณัฐธีสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะคุณโมนายคุณธนวัน
ค่ะภาพรวมของทองคำในรอบสัปดาห์นี้ยังมีความเสี่ยงที่จะปรับฐานอีกไหมคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำในสัปดาห์นี้นะคะหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วในวันศุกร์นะคะก็ราคาทองคำก็มีการย่อตัวลงไปค่อนข้างแรงนะคะแล้วก็ปรับตัวลงไปทำจุดต่ำสุดที่ระดับ 1,626 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าพอหลังจากที่ราคาทองคำนะคะมีการย่อตัวลงไปนะคะแต่ว่าก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาทำให้ราคาทองคำก็สามารถ rebound ขึ้นมาแล้วก็ปิดที่ระดับ 1,649 เหรียญ US ดอลลาร์ได้นะคะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะโอกาสที่จะ rebound ขึ้นไปต่อนะคะก็ยังมีอยู่นะแต่ว่าก็ยังให้แนวต้านที่ระดับ 1,680 เหรียญ 1,695 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะเป็นแนวต้านของสัปดาห์นะคะก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามที่ระดับนี้นะคะถ้าเกิดว่าราคาทองคำนะคะสามารถ ทะลุผ่านแนวต้านบริเวณ 1,675 ขึ้นไปได้นะคะก็มีโอกาสขึ้นไปทดสอบไฮเดิมของสัปดาห์ที่แล้วนะคะแต่ว่าภาพโดยรวมนะคะถ้าเกิดราคาทองคำนะคะยังไม่สามารถทะลุผ่านที่ระดับ ตรงแนวต้านบริเวณ 1,665 บริเวณนี้ขึ้นไปได้นะคะก็ยังมีโอกาสที่จะย่อตัวลงไปต่อนะคะแต่ว่าก็ยังให้ดูแนวรับนะคะอย่างของวันนี้เองเราก็ให้แนวรับที่ระดับ 1,650 เหรียญ 1,640 เหรียญนะคะก็อยากจะให้นักลงทุนดูว่าสัปดาห์ที่แล้วนะคะหลังจากที่มีข่าวทางสหรัฐอเมริกานะคะหลังจากที่มีรายงานการประชุม FOMC ของวันที่ 11 วันที่ 12 เดือนที่แล้วนะคะที่ทางเฟดบอกว่าอาจจะมีการยุติการใช้มาตรการ QE นะคะในภายในสิ้นปีนี้ตรงนี้ก็เลยเป็นแรงกดดันนะคะแล้วก็ทำให้ราคาทองคำก็มีการปรับตัวย่อลงแรงนะคะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นโดยภาพรวมนะคะจะเห็นได้ว่า อย่างกองทุน SPDR เองนะคะวันศุกร์ก็มีการเข้าซื้อ 1.81 ตันนะคะก็ถือว่ามีการเข้ามาสะสมเพิ่มขึ้นเวลาราคาทองคำย่อตัวนะคะแต่ว่าสัปดาห์นี้ก็ยังจะต้องมีปัจจัยที่ต้องติดตามไม่ว่าจ เป็นการประชุมนโยบายการเงินของทางอังกฤษนะคะแล้วก็ธนาคารกลางยุโรปก็จะมีการประชุมวันที่ 10 นี้นะคะตรงนี้ก็ยังเป็นตัวที่อยากให้นักลงทุนติดตามดูในสัปดาห์นี้แต่ว่าภาพรวมสัปดาห์นี้นะคะก็ยังมองราคาทองคำเคลื่อนไหวในกรอบ 1,640 เหรียญจนถึง 1,705 เหรียญ US ดอลลาร์ค่ะ
ครับแล้วกรอบของอัตราแลกเปลี่ยนมีผลขนาดไหนในช่วงนี้บ้างคุณณัฐธีฮะ
ค่ะ
ค่ะสำหรับอัตราแลกเปลี่ยนนะคะก็จะเคลื่อนไหวผันผวนตรงข้ามกับราคาทองคำนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนะคะก็อย่างค่าเงินบาทนะคะก็ยังเคลื่อนไหวทรงๆไม่ได้ผันผวนมากนักนะคะแต่ว่าในตัวราคาทองคำในประเทศนะคะก็ให้กรอบแนวรับแนวต้านของสัปดาห์อยู่ที่ระดับแนวรับ 23,700 บาทนะคะส่วนแนวต้านก็อยู่ที่ระดับ 24,400 บาทค่ะ
ค่ะสัญญาณของราคาทองถ้าหากว่าหลุด 1,640 เหรียญคุณณัฐธีมองว่าเชิงเทคนิคนี้น่าจะลงไปลึกขนาดไหนคะ
ค่ะสำหรับราคาทองคำนะคะก็อย่างที่บอกแนวรับนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้นะคะก็ถ้าเกิดว่าจุด stop loss เราก็ให้ที่ระดับ 1,625 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะก็เป็นโลของสัปดาห์ที่แล้วถ้าเกิดหลุดบริเวณ 1,625 เหรียญลงไปนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวลงไปแรงถึงระดับ 1,600 เหรียญต้นๆได้นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าราคาทองคำยังสามารถประคองตัวเหนือที่โลสัปดาห์ที่แล้ว 1,625 เหรียญนะคะก็ยังถือว่าเป็นสัญญาณที่โอเคนะคะแล้วก็ยังสามารถเข้ามาสะสมได้บริเวณนั้นเก็งกำไรระยะสั้นได้นะคะแต่ว่าถ้าภาพรวมอย่างที่บอกว่าถ้าหลุด 1,625 ลงไปสัญญาณก็จะค่อนข้างเป็นลบนะคะแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยราคาทองคำก็ยังแนะนำว่าพอหลังจากหลุดบริเวณ 1,660 เหรียญลงมาก็เลยลงมาวิ่งในกรอบ 1,640 จนถึง 1,665 เหรียญบริเวณนี้ก่อนนะคะก็ต้องรอดูว่าราคาทองคำจะสามารถทะลุแนวต้านด้านบน 1,665 ขึ้นไปวิ่งกรอบ ทางด้าน 1,665 จนถึง 1,680 ได้หรือไม่ค่ะ
ครับมีข่าวว่าทาง
ค่ะ
HSBC เนี่ยก็มีการปรับเป้าหมายราคาทองในรอบปีนี้ใหม่ด้วยหลังจากเจอปัจจัยใหม่ๆเข้าไปตอนต้นปีเนี่ยนะฮะคลาสสิกโกมีโอกาสจะปรับเป้าหมายราคาทองในปีนี้บ้างไหมฮะ
ค่ะสำหรับเป้าหมายราคาทองคำในปีนี้นะคะเราก็ยังให้เป้าที่ระดับ 1,800 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์อยู่นะคะถือว่าเป็นแนวต้านที่เราให้ไว้เป็นเป้าหมายแรกก่อนสำหรับปีนี้นะคะเพราะว่าจริงๆก็อย่างที่ทราบกันว่ามีหลายๆปัจจัยที่ค่อนข้างไม่แน่นอนนะคะแล้วก็เพราะฉะนั้นราคาทองคำนะคะเป้านี้ก็ถือว่าเป็นเป้าที่ปีที่แล้วก็ ขึ้นมาทดสอบแล้วก็ยังไม่สามารถผ่านไปได้นะคะแล้วก็ยังให้เป้าที่ระดับนี้อยู่แต่ว่า จริงๆแล้วสำหรับช่วงเดือน2เดือนนี้นะคะปัจจัยทางด้านหลังจาก fiscal cliff ที่มีการหลีกเลี่ยงปัญหาตรงนี้ไปได้นะคะแต่ว่าก็ยังเหมือนกับว่าเป็นการซื้อเวลาเพราะฉะนั้นก็ยังต้องติดตามประเด็นทางด้าน fiscal cliff ต่อเนื่องนะคะรวมถึงหลังจากนี้การขยายเพดานหนี้ของทางสหรัฐนะคะที่หลังจากนายโอบามาออกมาบอกว่าอยากจะให้มีการขยายเพดานหนี้เงินกู้ของสหรัฐมากขึ้นอีกนะคะตรงนี้ก็ต้องติดตามกันต่อเนื่องว่าประเด็นนี้จะเป็นอย่างไรในช่วงต้นปีนี้ค่ะ
ค่ะส่วนเรื่องของการ downgrade นะคะดูเหมือนว่าตอนนี้เริ่มมีหลายสำนักเหมือนกันค่ะออกมาให้มุมมองทางด้านนี้ถ้าหากว่าสหรัฐโดน downgrade อีกครั้งหนึ่งจริงจะมีผลต่อราคาทองคำยังไงคะ
ตรงนี้ก็มีโอกาสอย่างครั้งที่แล้วนะที่สหรัฐถูก downgrade นะคะตรงนี้ก็ทำให้ราคาทองคำก็ค่อนข้างผันผวนได้นะแต่ว่าตรงนี้ก็ยังต้องติดตามต่อเนื่องเพราะว่าอย่างครั้งที่แล้วนะก็มีการถูก downgrade ไปสำนักหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นก็ทำให้ราคาทองคำนะคะก็มีการย่อตัวลงมาได้นะแต่ว่าอย่างครั้งนี้นะคะตอนนี้ก็ต้องติดตามประเด็นทางด้านหลายๆปัจจัยทางสหรัฐอเมริกานะคะตัวเลขการว่างงานล่าสุดนะคะก็ถือว่าออกมาสูงขึ้นนะคะแล้วก็ตัวเลขนอกภาคเกษตรนะคะตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่าเพิ่มขึ้นน้อยกว่าที่คาดเลยทำให้ราคาทองคำนะคะก็มีการดีดตัวขึ้นมาได้แต่ช่วงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าราคาทองคำก็เคลื่อนไหวถึงจะมีความผันผวนแต่ก็ยังคงอยู่ในกรอบนะคะก็ยังไม่ได้เคลื่อนไหวเกินระดับ100เหรียญ US ดอลลาร์ต่อวันนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็อยากจะให้นักลงทุนติดตามในข่าวสารอย่างใกล้ชิดแล้วก็ใช้ความระมัดระวังในการลงทุนในช่วงนี้ด้วยค่ะ
ค่ะได้ค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากเลยนะคะ
ครับขอบคุณมากนะครับ
สวัสดี
ขอบพระคุณค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณณัฐธีจุฑาวรากุลนะคะจาก Classic Gold Futures ค่ะก็ให้มุมมองของทองคำในรอบปีนี้ว่ามีความผันผวนเป้าทั้งปียังคงให้ไว้ที่ 1,800 เหรียญต่อทรอยออนซ์ก่อนนะหากว่าเบรกขึ้นไปได้สัญญาณการขึ้นต่อไปที่ high เดิมนะคะก็น่าจะมีสูง 1,200 1,920 กว่าเหรียญนะคะส่วนภาพกรอบแนวรับแนวต้านมาดูที่ 1,650 เหรียญ 1,640 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ
ครับ
คุณณัฐธีมองว่าถ้าหากว่าหลุดกรอบนี้ไปนั้นให้ไป stop loss ที่ 1,625 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะแต่ถ้าหากว่าราคาทองปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นและยืนอยู่ในระดับ 1,665 เหรียญต่อทรอยออนซ์นั่นหมายความว่ากรอบของการเล่นนั้นจะขยับขึ้นไปถึง 1,665 เหรียญถึง 1,680 เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องจับตาดูในรอบสัปดาห์นี้เพราะว่าช่วงนี้ราคาทองคำค่อนข้างจะมีความผันผวนนะคะเพราะฉะนั้นใครที่ลงทุนในลักษณะที่ไม่ใช่ทองแท่งก็ต้องมีจุด stop loss ที่ดีด้วยนะคะ
ราคาทอง